ลีโน่กับสนิท ยังไงลีโน่ก็มีภาษีกว่าปะลีโน่มันดีจริงปะวะสนิทแล้วกัน
Corner, we have a new
ในเกมปกติไอ้นี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย แต่เราอยู่ในยุคที่ ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ผู้ที่ stat เยอะอีกต่อไป ผู้ยิ่งใหญ่คือผู้ที่มี connection เยอะ อย่างเงี้ยไอเนี่ย connection เยอะ จำไว้เลยนะว่าเซิร์ฟนี่คือแบบตัวแทบจะเป็นตัวที่ดีที่สุดใน tier หนึ่งแล้วมั้ง
Jump into the next round.
มันได้ทุกอย่างเลยอะได้ทั้ง summon ได้ทั้ง deathrattle ได้ทั้งสองเผ่า ได้ทั้งเพื่อนตาย ได้ทั้งเพื่อนตี ได้ทุกอย่างเลย
We have a panel of unbiased judges.
Maybe not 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 not
Incredible athleticism on display tonight.
up tier กับยัดไส้กับ up tier แล้วใช้นี่อันไหนดีกัน โฮยนี่ไว้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดมันดันเป็น triple ขึ้นมาเราก็ลำบากว่ะ โฮไว้ โฮโดโด ใบที่ต้องการคืออะไร Shelf Collector อย่างเงี้ยเพื่อเราจะ up tier แล้วกด Hero Power ถ้าเราได้พวก Deathrattle ได้เพื่อนตายเพื่อนตีอย่างเงี้ย คือโอกาสที่มันจะได้อะไรพวกนั้นเยอะอะแม่งตบไอ้นี่ตายเออ
We have a panel of unbiased judges from throughout Azeroth.
Cast 5 spell easy ไอ้นี่ก็ easy เหมือนกัน บัดดี้มอยล่า add card 20ใบ มอยล่าน่าจะง่าย มอยล่าเมอร์ล็อกเมก มอยล่าเมอร์ล็อกบีด นะ มอยล่านะ GG well played นะ เอ้ย ไม่ใช่มอยล่ามันอันนี้นี่หว่า อันนี้บัดดี้นี่หว่า บัดดี้นะ GG well played นะ เนาะ Attack 9 ทีสำหรับสนีทมัน it nothing อ่ะ เราจะ up tier ไหม หรือถ้าไม่ up tier เราก็ซื้อ1ซื้อ2เราจะเอาอะไร เมกกับเมอร์ล็อก ตัวนี้อ่ะ เธอหน้า up tier ใช้เท่าไหร่ใช้5ยัด1ถ้าซื้อไอ้นี่ up tier ขายไอ้นี่ ใช้นี่ดีกว่า ไอ้นี่ยัดไปเท่าไหร่ยัดไป1เท่ากับ summon 3ถูก เฮ้ยเราต้องการให้มันตีป่ะ ขังข่าวพญายมส่งกีกี้ไปตีมัน นี่ กองทัพกีกี้ จัดการมันโอ้โห นะ แม่งกะตี <laughs> แม่งกะตีซะเศร้าเศร้าจัดเลย Destroy enemy มันได้8เราได้4เทอร์นี้อาจจะเสร็จก็ได้ quest ใครจะไปรู้
Incredible athleticism on display tonight.
ทิป เปอร์เหลิน เราจะได้บัตดาหลีถูกไหม up tier turn นี้ triple turn หน้า ทิปเปอร์เหลิน หรือว่าเราจะยัดไส้ไหม5 ที ยัดไส้ ยัดไปไอ้นี่ปะล่ะมันจะได้แบบ หรือว่ายัดไอ้นี่ดีแล้วยัดใครดีกว่ากันวะยัดไอ้นี่ นี่โลพาวเวอร์ไอ้นี่ ตอนนี้อยู่ top 55ครับผม55ยังไงก็เสร็จยังไงก็เสร็จ เริ่ม turn มาได้ buddy ละ GG well play แต่น่าจะแพ้ถูกไหม ดูแล้วไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์ โอเค ดูแล้วไม่น่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เฮ้ยเราต้องการลงไปหาแคนดี้แมนไหม
You love to see a fighter that can take a hit.
อุ้ยทองฟรีอุ้ย อุ้ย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 นากา ไม่อยากเล่นนากาเลยอ่ะเพราะเรารู้ว่านากามันไปได้แค่ไหนถูกไหม เรารู้ว่านากามันไปได้แค่ไหน
Here, kitty, kitty.
I know what I saw นะ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ Hero Power แหละเพราะว่า มันไม่มีผลอะไรแล้วถูกไหม แต่เราจะ up tier ป่ะ แล้ว turn หน้าเราก็ up tier อีกเนี่ยล่ะ ถ้าเรา up tier turn หน้าเราขาย2เราซื้อไอ้นี่เราก็ได้ tier 6ถูก
Why, hello there, mortal.
รับ15แล้ว turn หน้าเจอผี turn หน้าก็ up tier โอ้โห perfect perfect world we are living in นะ It's a new day It's a new dawn ไม่15ว่ะ ถ้าอย่างงี้ชิบหายแล้วถ้าไม่15นี่ชิบหายแล้ว นั่นไง ไม่เป็นไร
This is a real nail biter.
บัดดี้เฮ้ยบัดดี้สนีทบัดดี้สนีทคือไอ้นั่นถูกไหม โอ้โห บัดดี้สนีทคือตัวต้องห้ามถ้าเรา triple ขึ้นไปได้โกดินก็คือเกมนี้ GG well play เลยนะ มึงได้ยินใช่ไหม ใครที่ฟังอยู่มึงได้ยินใช่ไหมถ้าเรา triple ขึ้นไปได้โกดินคือเกมนี้ GG well play นะ มึงได้ยินที่กูพูดใช่ไหมเพื่อน ขาย ขาย
My quest begins here.
ขาย ไอ้นี่ยัดไปทั้งสองตัวจะได้ ขาย ไม่อยากขายแม็กเวลอ่ะกลัวจะได้ ขายนี่เหรอ โอ้ยขายใครดีอ่ะ ขายนี่เหรอ
This one looks small, but can it pack a punch?
GG well play โอ้โห ไหนอ่ะไหน GG well play ไอ้นี่ไงแม็กเวล เอาดิ
We got a streak coming.
อือฮึ turn นี้เราต้องได้เจอผีแล้ว เราต้องการเจอผีด่วน ไอ้นี่มันจำอะไรไปบ้างวะเนี่ยถ้าไอ้นี่ตายนี่คือแบบ Unleash Hell on Earth เลยนะ เอ้า โอ้ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราสู้ได้ไม่มั้งไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่หรอก แต่อย่างน้อยก็เคลียร์ตัวที่มันควรจะต้องเคลียร์ออกก็โอเคแหละ โดนน้อย ยังไงก็ลงไปอยู่ตรงนี้ถูกไหม เราแพ้ติดกันมา3 turn แล้วอะให้เถอะ Give me Candy Man นะ โอเค ได้ buddy ของบูคานคือใครวะ ก็ดีแหละอย่างน้อยมันก็ได้ minion ถูกปะ อย่างน้อยก็ได้ minion มอนอ minion ขายนี่ทิ้ง up tier
Looks like this war
ไอ้นี่จำเป็นต้องลงไหม
is revisiting their strategy.
อุ้ยถ้าเราซื้อสปอร์แบตอะ เราก็ขายไอ้พวก
Great athlete on and off the field.
กีกี้ ทิ้งไป ตัวไม่จำเป็นขายทิ้ง ถูกไหมลงสปอร์แบตไอ้นี่ลงถูกไหมแค่นี้ buddy อะ ลง buddy ด้วย ไอ้นี่ไปอย่างเงี้ยเหรอ
Packed house tonight.
ไป
Be sure to put on a good show.
พี่แบน ได้ golden นี่ ขายนี่ ขายนี่ขายนี่ ขายนี่ ระหว่าง buddy กับพี่แบนเอาพี่แบนถูกไหม
This'll pack a punch.
เสร็จแล้วก็ ไอ้นี่ตาย เอาพี่แบน ฟีดไอ้นี่อ่ะ เราก็จะได้ไอ้นี่2ตัวถูกไหม
Secrets will uncover.
ไม่ได้ฟีดไม่ได้เพราะว่า เราอาจจะแพ้ไอ้นี่ด้วยซ้ำ โอ้โอ โอเคจะได้รู้ว่ามึงมีแค่นี้นะเพื่อน โอ้นี่ triple it's a triple มาแล้วหมาต้องมาแล้ว หมาต้องมาแล้ว หมาต้องมาแล้ว
Let's watch that again. Oh, we can't?
ไอ้นี่ อะหมาเจ้าค่ะ หมาเจ้าค่ะ ไอ้นี่ หมาเจ้าค่ะ
Display of skill.
เฟเล็กก็ได้นะเฟเล็กก็เวอร์นะไอ้พวกนี้มันก็จำเฟเล็กนะ แล้วก็ไอ้นี่อีกไอ้นี่จับโอ้ โอเคโอเค โอเค you get me นะ you get me นะ เมอร์ล็อกเหรอไม่ทันแล้วไม่ไปแล้ว ไปแล้วไม่ไปแล้วไปแล้ว
One of the recruits has been sacked from the team.
ไอ้นี่เป็น mech อะเกมนี้มี mech ไหมมี mech ปรับเพื่อน มีปีศาจไหมไม่มี ไอ้นี่ไป นี่ลง
Come on.
That minion will be great for the heavyweight.
ดีไวชิ ล แมกเนติก ขายนี่ ขายนี่ ลงไอ้นี่ ขายนี่
Friend.
ลงไอ้นี่ หมาโอ้โอ อ่ะแล้วตอนนี้เราเป็นเมกอ่ะ เชย ดีวายชิวใส่ใครอ่ะ เชยใส่นี่เหรอ เราต้องการไอ้นี่เพิ่มอ่ะ เราต้องการไอ้นี่ด้วย
Steady hand. A great recruit for the featherweight fights.
ปั๊บ ดีวายชิวใส่ไอ้นี่ ไอ้นี่เป็นอะไรเป็นบีด ไอ้นี่บัฟไอ้นี่บัฟ ไม่รู้ว่ะทำไงดีวะ ไอ้นี่เป็นเมก ไม่รู้แหละ โอโอบีดตาย โอโอบีดตาย เฮ้ยเฮ้ยมัน summon ใครมาอ๋อมันจำไอ้นี่มา <laughs> อ่ะอย่างนี้มันก็อ๋อมันไม่วนมันไม่วนมันไม่วน ไม่วน เนี่ยความชิบหายของ buddy ตัวเนี้ยคือสาเหตุมันมีสาเหตุว่าทำไมมันถึงโดนเอาออกถูกไหม เพราะมันเป็นแบบเนี้ย มันเลยต้องโดนเอาออก เราต้องการไอ้นี่อีกเรื่อยๆ แอดลองแอด เลือดเรายังเยอะอยู่นะ End turn effect อะ turn นี้ยอมโดนตบเงี้ยเหรอเอาไอ้นี่อะ ได้อีก4ตัว 4ตัวก็เป็น golden หา spell ที่มันเอามาพอกไอ้นี่มันจะง่ายกว่าไหมถ้างั้นนะ หรือว่าเวทที่เป็น เอาทองยัดใส่ mech ไอ้พวกนี้ก็เป็น mech ทุกตัวถูกไหม อ๋อไม่ใช่ นึกว่ามันเป็น Beatboxer ยัดแล้วมันก็จะเข้าหมดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ End turn effect โอเค อ่ะแต่ turn นี้เราก็ยังต้องขายอะไรอยู่ดีป่ะเพราะการ์ดมันเต็มมือป่ะ
That's exactly who I would have drafted.
เราต้องการช่องว่าง 4ใบ1 2 3 4ได้อยู่นะ ได้ ได้ จบ turn ใช้ทองถูกไหม DY Shield ไอตัวนี้อ่ะ ก็ได้ไหม เราจะเมคใส่นี่อ่ะ
Hush now, time for sleep.
ตอนนี้มีกี่ใบต้องใช้อีกใบหนึ่งไอ้นี่ไม่ได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้จริงด้วย Fighter Fighter อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ DY Shield ต้องใส่ DY Shield เปลี่ยน Hero Power ก็ดี ก็ DY Shield ไอ้นี่อย่างเงี้ย DY Shield ไอ้นี่ DY Shield ไอ้นี่ turn หน้าก็ขาย3ตัวนี้ ลงไอเวน เชยลืม spell อ๋อ spell ไม่เป็นไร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  It's not the end of the world นะ ได้อยู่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  <laughs> เฮ้ยโอ้โหมันตบซ้ายตบขวาโอ้ my god แพ้ ทำไมเรามาแพ้ไฟแบบนี้วะ โอ้โอ้ เฮ้ยโดนน้อย โดนเท่าไหร่โดน8เหลือ10เท่าไหร่10 10อ้าวไม่พอ ผีอีกรอบได้ปะ เอาไม่ได้ด้วย
I hate to follow up this match.
อ้าวแล้วไอ้นี่ก็ไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วความชิบหายมาเยือนไม่รู้ตัวแล้ว โอเค golden 1เปลี่ยน hero power ก่อน บัตรมาเธอร์ก็ดีปะ ดีไหมก็ดีแหละ ต้องการไทตัสตอนเนี้ย ไทตัสเบบี้วอตตับ ไอ้นี่ดีไหมไอ้นี่เป็นเมกดีมอนเราจะลงไอ้นี่2ตัวถูกไหมแล้วเราก็จะลงไอ้นี่ฟาร์มเงี้ยเหรอ ไอ้นี่เป็นเมกดีมอนเหรอไอ้นี่กินร้านค้าได้อย่างเงี้ยเหรอ เราก็จะปล่อยไอ้นี่ก่อน เราก็จะปล่อยของทิ้งก่อน หมาก็คงต้องไป ไอ้นี่ก็คงต้องไป เราจะเอาไอ้นี่กินบอร์ดเงี้ยเหรอ ถ้าได้ไทตัสอ่ะ เราจะเปลี่ยนใจไหม ขายแบรนด์ทิ้ง ตรงไอ้นี่ โอเมก้าบัตเตอร์ รีวายชิวไอ้นี่ รีวายชิวไอ้นี่ ลงไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่
Why don't you?
A semi pro
ขายไอ้นี่
trying to get to the big leagues.
โล กินหมดนั่นเลย แล้วก็ ลงไอ้นี่ รีวายชิวไอ้นี่ จำใครก่อนจำไอ้นี่ก่อน
Combo!
เฮ้ยไอ้นี่ต้องตายดิถ้าไอ้นี่ไม่ตายก็ชิบหายดิ ตีนี้ก่อน ตัวนี้ตัวซ้ายซ้ายสุดเพื่อน ขวาสุดก็ได้ เออ เออโอเคอ่ะโอเคหน้าที่ผมจบแล้ว My job here is done. My job here is done. แล้วไอ้นี่มันจะได้อะไรสักหน่อยไหมนะ ได้ไหม บอร์ดมันจะตันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไง ลงมาแต่ไม่ได้ตบ อย่างเศร้า ได้ไหมเลย โอ้โห ถ้าลงไก่นี่ก็คือจบปะ จุดจบของความชิบหาย เราขายเฟเล็กทิ้งปะเพราะเฟเล็กไม่มีประโยชน์แล้วถูกไหม โอเมก้าบัตเตอร์กับเมกพวกนี้ก็จบแล้วปะ ใช่ไหมผมคิดถูกปะวะ ใครก็ได้บอกผมทีว่าผมคิดถูกปะวะ ไอ้นี่ต้องอยู่หน้าสุด คือตัวไหนมันต้องจำก่อนมันต้องจำ summon ก่อนถูกไหม summon เสร็จแล้วค่อย buff ถูกไหม ไอ้นี่ต้องอยู่หลังไอ้นี่ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ไปอยู่ข้างหน้าสุดก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าต่อให้ไอ้นี่ตาย มันก็ไม่มีความหมาย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็จะเป็น summon ของไอ้นี่อยู่ดี เท่ากับเฟเล็กต้องไปถูกไหม เปลี่ยน hero power ไหม golden ก็ได้นะ ขายไอ้นี่ทิ้ง โล ลงไอ้นี่ขายไอ้นี่ทิ้ง golden ไอ้นี่ ขายไอ้นี่ทิ้ง ฟอนไอ้นี่ โล แล้วก็ โล ซื้อคังกอแล้วก็ ใส่สักตัวหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ปะค่าเท่ากันปะ แล้วก็ลงไก่ Welcome to my world กองทัพสนิท ตรงจัดการมันลูก สั่งสอนให้มันรู้ถึงความโหดเหี้ยม
I know just the spell for this encounter.
เอ้า เอ้าไก่มันก่อน โอ้โอไก่มันได้ก่อน มีความหมายปะล่ะก็ไม่มียังไงแม่งก็แพ้ คือมันไม่มีทางที่มันจะชนะเราอะ คำถามก็คือตอนนี้เราใหญ่แค่ไหน เราต้องการที่จะรู้ว่าเราใหญ่แค่ไหนถูกไหม เพราะว่าถ้าเราเจอ Murloc summon อย่างเงี้ยเราไหวไหมถ้าเราเจอ Beast summon อย่างเงี้ยเราไหวไหม เพราะเลือดเราแค่13ไงเราพลาดไม่ได้ แต่เท่าที่ดูเราก็รู้สึกว่าเราเข้มแข็งนะ ถ้าได้ไทตัสมาอีกตัวหนึ่งนะแจ่มเลย เมื่อกี้ไก่เราไม่ได้ออก ถ้าไก่เราได้ออก
Watch that again.
มันจะไม่มีความหมายเลยถูกไหม
Can't.
ถ้าไก่เราได้ออกมันจะไม่มีความหมาย เท่ากับว่าคังกอมันไม่ได้มีผลไหม เพราะว่ามัน summon 2 เมกและไอ้นี่มันจำไปทั้งหมด ไม่เป็นไรช่างมัน ช่างมัน อย่าไปใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ ขายเมก นี่ทิ้งเนี่ยเหรอ
Whoa, now that's just playing dirty.
โต
Steady hand.
DYC <laughs> ที่เหลือก็แค่ไก่ได้ไก่อีกตัวคือจบแล้ว ถ้าเหลือไอ้นี่ตัวสุดท้ายอาจจะมีลุ้น
This gladiator is using my
ถ้า ได้แต่ว่าเราจะไม่มีทางได้รีบอร์นไง
winning!
เราจะได้รีบอร์นก็ต่อเมื่อ เรามีไอ้ปีศาจ เมกตัวเนี้ย แต่ว่าเราขายมันไปแล้วไง <laughs> คือหลังจากที่มันไม่มีไอ้ Anomaly Buddy อ่ะ ไอ้นี่มันก็หายไปเลยนะ
They're making it look easy.
รีบอร์น ทองรีบอร์น รีบอร์นไก่อย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้เราต้องหาไก่ เราต้องไม่วอกแวกหาไก่ อุ๊ย เอาเกาะมา เผื่อไว้ เผื่อไว้ เราต้องหา โอ้โห แต่มันก็ได้ไม่เยอะปะ มันได้แค่50ใช่ไหม อย่าเลย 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 อย่าวอกแวก เบบี้วอกแวก เกาะ ไก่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  <laughs> ยังไงอันนี้ก็น่าจะลง YouTube อ่ะ เออ คลิปนี้ขอสัก100ไลค์ไป คือแบบหาไม่ได้แล้วนะ จากที่ไหนแล้วอย่างเงี้ย มีสนิทเท่านั้นที่ทำได้ ต่อให้เกมนี้แพ้เราก็โอเคอะ เราก็จะเอาลงอะ Make Exodia ในตำนานใช่ไหม ขาดไทตัสนะ ถ้าเกิดมีไทตัสเราพร้อมที่จะขายทิ้งตัวหนึ่งนะ หรือเปล่า
First place?
คือมันคูณ2 ไอ้พวกนี้เท่ากับว่า
You just can't make this stuff up.
6 ตัว พัน อันนี้น่าจะไม่ไหว แต่ตายไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ตายไหมก็อีกเรื่อง เสียดายมันไม่ summon Omega Buster summon ตัวเองเอา4 4 6 14 14บวก6เป็น20เราต้องฆ่าให้ตายตัวหนึ่ง ซึ่งโอกาสยากมากเลยเพราะว่า ไอ้พวกนั้นมันไอ้นี่ไปแล้วอะ ลาก่อน ไม่ทันเนาะถ้าได้ไถ่ตัดได้อะไรก็ แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไร ถือว่าสบายใจ เป็นคอมโบที่แบบ โอเคแล้ว ต้องมีไทตัส